สวัสดีมีโชคครับ เพื่อนร่วมอาชีพกลุ่มศิลปิน แล้วก็พี่น้องประชาชนญาติยามหาบุญที่เคารพรักของ กระผมศรเทพศรทองกองทองเมโรจน์โชติช่วงชัชวาลครับ เป็นไงบ้างครับในช่วงวิกฤตโควิด ที่มันเข้ามา สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ท่านอยู่กันยังไงบ้างครับ ผมคิดว่าความเป็นอยู่คงจะไม่แตกต่างกันทั้งเราและท่าน และสิ่งที่น่าสงสาร ก็คือพวก คนที่ทำงานกลางคืนนักร้องนักดนตรีและศิลปินพนักงาน เสิร์ฟเด็กเสิร์ฟ reception กัปตัน เจ้าของธุรกิจ ร้านอาหารบาร์คาเฟ่ต่างๆก็ต้องปิดตัวลงนะครับ ก็ทำให้ ทุกคนเดือดร้อน เงินที่พอได้ใช้กันไปวันๆก็หมดไป ต่างคนก็ต่างดิ้นรนกันนะครับ แทนที่จะได้เปิดคาเฟ่กันเร็วนี้ก็ยังเปิดไม่ได้เพราะว่า พรกฉุกเฉินก็ยังขยายผล มีผลบังคับใช้ไปอีกประมาณหนึ่งเดือน พอหลังจากครบหนึ่งเดือนแล้วแล้วไม่รู้จะ ยกเลิกหรือเปล่าหรืออาจจะมีอะไรเข้ามาอีก ผมกลัวว่ามัน จะมีพวกมือที่สามนะครับมาสร้างสถานการณ์เกิดขึ้นอีกในบ้านนี้เมืองนี้ไม่ต้องอะไรมากครับแค่เอาประทัดไปจุด หัวเมืองท้ายเมืองทำให้คนแตกตื่นนี่ก็ ทำให้พรกฉุกเฉินต้องขยายเวลาได้ เกรงว่ามือที่สามจะทำให้เกิด ปัญหา คือพวกคนที่ชอบป่วนเมืองพวกโรคจิตทั้งหลายเนี่ยทำให้คนเดือดร้อนกันไปมากต่อมากครับสู้ต่อไปนะครับ วิกฤต จากไวรัสโควิด มันก็ทำให้คนเดือดร้อนแต่ว่าประเทศไทยเราก็ยังโชคดีที่มีคนเจ็บน้อยแล้วก็ตายน้อยเสียชีวิตน้อยแต่ว่าใน ต่างประเทศในโซนยุโรปทางอเมริกา ทางอเมริกาหรือทางอิตาลีนั้นตายเยอะมากนะครับนับจำนวนเป็นหมื่นๆเป็นแสนแสนรายที่เสียชีวิตไปเราก็ยังโชคดีนะครับก็ดูแลสุขภาพกันหน่อย อาจารย์ศรเทพศรทองครับปีนี้อายุ ปาเข้าไปค่อนร้อยแล้วครับสุขภาพยังดีอยู่เพราะว่ายังมีตัวช่วย และก็มียาสิบสองราศีกินอยู่ประจำขับถ่ายรู้ล้างไล่สัพโรคขับถ่ายพวกเชื้อไวรัสเชื้อโรคด้วยและสร้างภูมิพลังภูมิคุ้มกันด้วยผลิตภัณฑ์สุดยอดที่ผมกินมาสิบปีครับไอซ์เบิร์กไอซ์เบิร์กแล้วก็พลังงานของตับไตก็คือ ไอดอลไอดอลและเอสไอเดียสร้างภูมิพลังภูมิคุ้มกันโรคได้เป็นอย่างดีท่านผู้ชมครับผมจำเป็นต้องพูดต่อไปอีก ผลิตภัณฑ์ที่ผมกินอยู่เนี่ยมันเป็นตัวสร้างภูมิพลังภูมิคุ้มกันโรค ไอซ์เบิร์กมีส่วนผสมของตังถังเช่าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กิโลละสามล้านบาทจากเมืองทิเบตนะครับนำเข้า หน้าฝนเป็นตัวหนอนหน้าร้อนเป็นดอกดอกคล้ายดอกดีปลีนะนะ มันเป็นตัวยา ชูกำลังบำรุงกำลังและสร้างภูมิพลังภูมิต้านทานเชื้อโรคและมันมี คุณประโยชน์ต่อสุขภาพมันช่วยในเรื่องของต่อมหมวกไต และก็ช่วยต้านเซลล์มะเร็งและก็ช่วย สร้างภูมิต้านทานโรคและก็กระปรี้กระเปร่ามันไปกระตุ้นความรู้สึกในด้าน ความต้องการหรือว่าในด้านของอารมณ์ต่างๆเนี่ยมันไปกระตุ้นช่วยได้ดีมันเป็นสมุนไพรสุดยอดของเจ้าฮ่องเต้ที่มีนางสนมเป็นจำนวนนับพันนับหมื่นนะครับไอ้ตัวนี้แหละเป็นตัวหลักตัวช่วยก็คือ ตังถังเช่า และมีสารสกัดจากโสมเกาหลีโสมไซบีเรีย ไวอากราจากธรรมชาติซิงค์สังกะสีแร่ธาตุสารอาหารสำคัญของร่างกาย ของมนุษย์ที่กินอาหารไม่ครบหมู่เหล่ามันรวมอยู่ในนี้วิตามิน บี สาม วิตามิน บี หก และอื่นๆอีกหลายชนิดที่รวมไว้สารสกัดจากหอยนางรม และก็เห็ดหลินจือแดงแรงฤทธิ์เนี่ยนะทั้งรากต้นโคนดอกของเห็ดหลินจือด้วยและก็สารสกัดจาก ใบแปะก๊วยช่วยเรื่องสมองความจำและก็มีคุณประโยชน์หลายต่อหลายอย่าง ผมกินมาสิบปีครับ ความเป็นหนุ่มกระชุ่มกระชวยกระปี้กระเป๋าและช่วยเรื่องผิวพรรณทำให้ผิวพรรณดีนะช่วยให้ใบหน้าของเราเนี่ยไม่เหี่ยวย่น นะเหนียงที่มันเคยหย่อนยานเนี่ยมันกระชับมันรัดไปแล้วก็ใต้ตาที่มันมี รอยตีนกาหรือว่ามันมีริ้วรอยเนี่ยนะ มันก็กระชับไปทำให้ใบหน้าแลดูอ่อนกว่าวัยหนุ่มกว่าอายุ อายุผมเวลานี้ก็อีกไม่นาน นับไม่อีกกี่วันกี่เดือนนี่ก็เจ็ดสิบปีแล้วครับแต่ร่างกายของผมเนี่ยยังแข็งแรงและแข็งแกร่งเพราะอะไรเพราะว่าผมดูแลสุขภาพและก็กินยาสิบสองราศียาที่ ได้ค้นคว้ามาเนี่ยกินมาก่อนขาย เป็นยาที่ถูกต้องตามกฎหมายเป็นชนิดเม็ดชนิดผงชงน้ำร้อนและเป็นชนิดเม็ดแคปซูลด้วยก็ทำให้กลืนง่ายผมกินประจำครับทำให้ระบบขับถ่ายภายในร่างกายดีแล้วก็ทำให้ไม่เกิดโรคขับล้างสารพิษขับถ่ายพวกเชื้อโรคและไขมันไม่ก่อเกิดในร่างกายจึงไม่มีโรคแม้แต่โรคเดียวผมตรวจประจำปีทุกปีไม่มีโรคนับว่าโชคดีครับอยากมีสุขภาพดีก็ลอกข้อสอบของศรเทพศรทองเอาไปใช้ได้เลยนะครับด้วยความขอบพระคุณครับ